สวัสดีค่ะ วันนี้เราเจอกันที่ Ask Yada กับคนพิเศษของเราก็คือพี่เจมส์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อสุจินดาเสงี่ยมไพศาลนะครับ หรือว่าชื่อเล่นชื่อเจมส์นะครับ ที่หลายๆคนอาจจะรู้จัก
Special Topic วันนี้ค่ะ ก็คือเรื่องของนายทะเบียนคนไทยคนแรกในประเทศออสเตรเลีย อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นคนแรกที่เจอเลย
ครับ
ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการจดทะเบียนแต่งงานเนาะสำหรับน้องๆนักเรียนไทยหรือว่าคนไทยที่อยู่ในประเทศออสเตรเลียแล้วจะแต่งงาน
ครับ ครับอ่า
ก็สามารถมาติดต่อนายทะเบียนคนไทยได้นะคะ
ครับส่วนตัวผมเองนั้นก็อยู่ออสเตรเลียมาปีนี้ก็เป็นปีที่ สิบสาม แล้วนะครับเมื่อก่อนก็อยู่นิวซีแลนด์มาก่อน
สิบสาม
สี่ ปี ก็ถือว่าเป็นคนยุคแรกๆนะครับ
บุกเบิกที่นี่ <laughs>
อ่า ประมาณนั้นนะครับ ทำมาหลายอย่างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในร้าน หรือว่าเป็น เอส เอ็ม อี นะครับ หรือว่าเป็น Wholesale แล้วก็
ต่อยอดไปถึง General Manager เลยนะ
ครับ ก็ทำงานบริษัทเอกชนนะครับ เกี่ยวกับการ telecommunication นะครับ หรือว่าวงการการสื่อสารนะครับ อยู่ในวงการโทรศัพท์ ไอ ที อะไรแบบนี้นะครับ ก็มา สิบ กว่าปีนะครับ จุดที่ประกายให้มาทำเป็นนายทะเบียน รุ่นพี่คนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในออสเตรเลียนี้อยากจะจดทะเบียนสมรสนะครับ และให้ผมลองดูว่ามีอะไรบ้าง
เลยเข้าไปช่วยเขาจดทะเบียนแต่งงาน
อ่า ใช่ก็เลยไปศึกษาดูว่ามีอะไรบ้าง แล้วเราก็ติดต่อกับนายทะเบียนนะครับ หรือว่าเป็น marriage celebrant ของฝรั่งให้มาทำพิธีให้ แล้วก็ออกใบทะเบียนสมรสให้ครับ
อ่า
หลังจากนั้นก็จุดประกายนะครับ ว่า เอ๊ะ ทำไมไม่มีคนไทยทำ ก็เลยเริ่มเข้าคอร์สศึกษา
ก็ต้องไปโรงเรียนใช่ไหมที่นี่ไม่ใช่แบบอยากจะทำก็ทำได้ต้องไปเรียน
ใช่ครับ เป็นการเรียนเกี่ยวกับกฎหมายต้องดูว่ามีข้อไหนบ้างที่สามารถแต่งได้แต่งไม่ได้
พูด
หรือว่ากรณีต่างๆนานาครับ
ก็คือต้องมีการศึกษาว่ากฎหมายที่นี่เขาต้องใช้อะไรบ้างสำหรับในออสเตรเลียนะคะ
อ่า ครับ ก็หลังจากเรียนจบแล้วไม่ได้การันตีหรือว่าหมายความว่าคุณจะได้เป็นนายทะเบียนเลย ก่อนอื่นต้องมีการพิจารณานะครับว่าเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือ แล้วก็เป็นบุคคลที่ไม่มีประวัติอะไรที่เสียหาย แล้วก็เป็นคนที่มีจุดประสงค์ที่อยากจะช่วยคนอื่นๆนะครับ ไม่ได้ทางเชิงธุรกิจเลยครับ
พี่ว่าอันเนี้ยสำคัญมากเลยเพราะว่าในไทย community เนี่ยเราเนี่ยยังไม่มี celebrant ตรงนี้เจมก็เลยได้เข้ามาช่วยในจุดตรงนี้เลยแหละจะได้มี
ครับ
celebrant คนไทยสักคนหนึ่งแล้วที่เข้ามาช่วยในการจัดงานแต่งงานให้กับคนไทยแล้วก็ถึงแม้จะแต่งงานกับคนออสเตรเลียที่นี่ก็จะได้มีคนไทยให้คำปรึกษาได้ด้วยนะคะ
ครับ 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 อ่า ใช่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือให้ความรู้กับพี่น้องชาวไทยนะครับ จะได้รู้ว่าเวลาที่จดทะเบียนสมรสแล้วในประเทศออสเตรเลียนะครับ คุณมีสิทธิ์อะไรบ้าง ข้อได้เปรียบอะไรบ้าง และข้อเสียเปรียบอะไรบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าเออจดทะเบียนสมรสแล้วเราไม่รู้อะไรเลย
เดี๋ยวฝากเพจของพี่เจมไว้ในในข้างล่างนะคะเดี๋ยวพี่ยาดาใส่เป็นลิงก์ให้ไปดูศึกษาข้อมูลว่าใครอยากจะดูว่าความรู้ในการที่เราจะหลังจากแต่งงานแล้วหรือว่าก่อนแต่งงานเนี่ยพอมันมีประโยชน์กับเรายังไงหรือว่าเราจะต้องระวังอะไรบ้างพี่เจมเขาทำเพจนะคะจะได้เป็นการแชร์ข้อมูลตรงนี้เนาะ
นะครับ ครับ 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 ชื่อคุณสุจินดาครับ แอดเข้ามาได้ follow เข้ามาได้นะครับ
อ่าตามไปดูข้อมูลกันว่าถ้าอยากแต่งงานต้องศึกษาอะไรบ้างอันนี้พี่เจมเขาก็ทำมาให้สำหรับ community คนไทยโดยเฉพาะ
ก็มีอะไรก็ทักมาได้ครับ ยินดีให้คำปรึกษา ไม่ว่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับจะจดทะเบียนสมรสอยู่ในออสเตรเลียเป็นอะไรยังไงก็คุยกันมาได้นะครับ
สมมติว่าเรายังเป็นผู้หญิงเรายังอยู่ที่เมืองไทยอยู่แล้วแฟนเราอยู่ที่ออสเตรเลีย อันนี้จดทะเบียนได้ใช่ไหมคะ
ครับ จดได้ครับ สามารถยื่นแจ้งใบประสงค์มาก่อนได้ว่าจะแต่งงานครับ เพราะว่าในออสเตรเลียนี้จะมีกฎหมาย
หนึ่งข้อที่สำคัญมาก
ใช่ครับ ทางคู่รักนะครับ ต้องรออย่างน้อย สามสิบ วันนะครับ หลังจากการที่ยื่นใบประสงค์ให้กับนายทะเบียนแล้วนะครับ
หมายถึงว่าถ้าจะแต่งงานก็คือต้องยื่นก่อน สามสิบ วันถึงจะแต่งงานได้ไม่ใช่วันนี้เดินไปอำเภอแล้วไปแต่งงานได้เลย
ใช่ใช่ครับ จะแตกต่างกับเมืองไทยนิดนึงนะครับ ที่ทางรัฐบาลออสเตรเลียนะครับ ให้ความสำคัญกับการจดทะเบียนสมรสกันนะครับ เพราะว่าเป็นเป็นเรื่องใหญ่
อ่าฮะ
เขาอยากให้เรามีเวลาทบทวนอีก สามสิบ วัน
ถ้าเกิดจะเปลี่ยนใจยังเปลี่ยนใจ่ทันอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช ใช่ใช่ใช่ครับ
อย่างน้อยแสดงว่าถ้าเราแบบ plan ว่าเราจะเดินทางมาอีก สามสี่ เดือนเราสามารถติดต่อพี่เจมมาล่วงหน้าได้
แจ้งมาเนิ่นๆเลยนะครับ ปกติในออสเตรเลียนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะ plan อย่างน้อย หก เดือนถึง หนึ่ง ปี
โอ้โหเออเพราะเรื่องแต่งงานมันเป็นเรื่องใหญ่เนาะ
นะครับขนาดนั้นเลย ใช่
แจ้งล่วงหน้าได้ สิบแปด เดือน
ใช่ครับ ก็คือแจ้งไว้เนิ่นๆก็ดีครับ ไม่ได้มีผลอะไรว่าแจ้งมาแล้วคุณต้องแต่งหรือไม่แต่ง
อันนี้เป็นข้อดีสำหรับน้องๆที่อยากจะเดินทางมาที่ออสเตรเลียแล้วก็มาแต่งงานก็อาจจะแบบ
ครับ
plan ล่วงหน้าทำเรื่องนี้ไว้ก่อนแล้วก็ไปขอวีซ่า
ครับ มาในวีซ่าท่องเที่ยวแค่ สามสิบ วันอ่า
วีซ่าท่องเที่ยวบางทีได้ เก้าสิบ วันแต่บางทีถ้ามาแบบสั้นๆเขาอาจจะให้หนึ่งเดือน
อ่าครับ อ่าอาจจะมาในกรณีนี้นะครับ ก็ทำไว้ก่อนก็ดีนะครับ เพราะว่ามาถึงแล้วจะได้จดทะเบียนสมรสได้เลย
อย่าลืมติดตามได้ที่เพจคุณสุจินดานะคะ
อ่า
อันนี้เป็นความรู้ที่ดีมากเลยนะคะส่วนน้องๆคนไหนที่อยู่ในรัฐต่างๆ
ครับ
ไม่ใช่จำเป็นต้องอยู่ที่บริสเบนก็คือสามารถติดต่อไปได้ด้วยเหมือนกัน
ส่วนใหญ่เมืองใหญ่ๆนะครับ เช่นเมืองซิดนีย์หรือว่าเป็นเมลเบิร์นนะครับ แต่ความจริงแล้วเราก็สามารถแต่งงานหรือว่าออกทะเบียนสมรสให้ได้ทั่วออสเตรเลียเลยนะครับ ทางผมเองก็เป็นหน่วยงานเจ้าหน้าที่รัฐอิสระที่สามารถจดทะเบียนสมรสให้ได้ทั่วออสเตรเลียเลยนะครับ
ทั่วออสเตรเลียเลยเออ ค่ะ
ความจริงทั่วโลกด้วยนะครับครับ
ดีเลยค่ะ เป็นประโยชน์มากๆสำหรับน้องๆคนไทย
อ่า ครับอ่า
แล้วก็ตอนที่ทำพาสปอร์ตก็จะง่าย
ครับ
เพราะมันจะมีใบจดทะเบียนอะไรทุกอย่าง
อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าในออสเตรเลียนะครับ ก็ถือว่าได้เปรียบที่เมืองไทยนิดนึงที่นี่เขา open ให้กับ same sex นะครับ
อ๋อที่ออสเตรเลียมีจุดหนึ่งที่เด่นกว่าประเทศอื่นๆเลยคือ same sex สามารถแต่งงานกันได้
ใช่ครับ คู่รักนะครับที่เป็นเพศเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นหญิงกับหญิงหรือชายกับชายนะครับ
ทั่วออสเตรเลียเลยนะคะ ไม่ใช่เป็นแค่รัฐใดรัฐหนึ่งอืม
ใช่ อ่า ครับผมตั้งแต่วันที่ เก้า นะครับ เดือนธันวาคม ปี สองพันสิบเจ็ด ทางประชากรออสเตรเลียนะครับ ได้มีการโหวตยินดีนะครับ ให้กับ same sex
ให้สามารถแต่งงานกันได้
ใช่ครับผม
อันนี้เป็นเรื่องดีมากเลย เพราะฉะนั้นน้องๆ
ครับ
คนไหนที่เป็นเพศเดียวกันแล้วอยากจดทะเบียนสมรสนะคะอัน
ครับบินมาเที่ยวออสเตรเลียนะครับ แล้วก็มาจดทะเบียนสมรสกัน
อู้แล้วถ้าไม่ใช่คนออสเตรเลียจดทะเบียนได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ คือไม่จำเป็นต้องเป็นคนออสเตรเลียนะครับอ่า
อู้ อุ๊ยอันนี้สำคัญนะคะ same sex ไม่ใช่เป็นคนออสเตรเลียแต่อยากจดทะเบียนบินมาออสเตรเลียได้ก็จะได้เป็นหนังสือรับรองว่าเราถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ ครับ ใช่ครับ แล้วกฎหมายออสเตรเลียเนี่ยสามารถเอาไปใช้เป็นเอกสารได้ในหลาย ๆ ประเทศอืม
ความรู้ใหม่นะคะ มีประโยชน์โปรดแชร์ อันนี้ดีมากเลย
ครับ
งั้นก่อนเราจะจากกันวันนี้นะคะ ให้เจมส์ช่วยฝากอะไรถึงน้องๆคนไทยจะได้ระวังเรื่องเกี่ยวกับการแต่งงานไว้บ้าง
ทางผมนั้นนะครับก็ยินดีนะครับที่ช่วยเหลือให้คำปรึกษากับทุกๆท่านนะครับ เวลามาออสเตรเลียนะครับหรือว่ามีแฟนเป็นชาวออสเตรเลียนะครับ ทางคนไทยเรานะครับก็จะได้มีความรู้นะครับว่ามีสิ่งอะไรที่ต้องระวังไว้
ต้อง ฟัง
สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือ ทางกฎหมายออสเตรเลียนะครับก็เคร่งครัดอยู่แล้วเวลาทำอะไรก็อยากจะแนะนำให้ทำแบบถูกต้องตามกฎหมายนะครับมีอะไรก็สามารถปรึกษาคุยกับผมได้นะครับคุยกันได้แบบไทยๆนะครับ
กฎระเบียบ มันดีมากเลยที่มีนายทะเบียนคนไทยเพื่อว่าบางคำถามเราอยากจะถามจะได้
ครับ ครับ
รู้แบบภาษาไทยชัดเจนนะ
ครับถ้าอยากจะรู้ข้อมูลอะไรนะครับถามผู้ที่เขามีความรู้โดยแท้จริงนะครับอ่า
มีลายเส้นที่ถูกต้อง
ก็บางคนโดนให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องมาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นการบอกมาจากเพื่อนฝูงกันเองหรือว่าไปอ่านตามในกลุ่มต่างๆทำให้เรากลัวเนาะบางทีทำให้เราแบบว่าเอ้ยเราทำได้หรือเปล่าหรือว่ามันจะผิดกฎอะไรหรือเปล่าสิ่งที่สำคัญก็คือความเป็นธรรมชาติของเรานะครับ
อืม เรารักกันเราจะแต่งงานกันก็
ใช่ครับคือไม่ต้องไปกังวลว่าเออจะต้องมีลงมีรูปอะไรที่นี่เขาดูองค์ประกอบรวมมากกว่า
ก็จริงๆแล้ว เพราะฉะนั้นคนไหนที่อยากจะแต่งงานกันนะคะอันนี้ฝากไว้เลยนะคะปรึกษานายทะเบียนที่ถูกต้อง
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้มีนายทะเบียนคนไทยแล้วพูดภาษาไทยเข้าใจคนไทยได้มากขึ้น
ไม่ ใช่ครับ อ่า ครับ การปรึกษานี้ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับปรึกษาฟรีนะครับก็มีอะไรก็ช่วยๆกันนะครับอ่า
ชัดเจนมากเลยนะคะใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องการแต่งงานปรึกษาฟรีได้ที่เพจคุณสุจินดานะคะแวะมาได้ที่เพจนี้นะคะเอาล่ะวันนี้เราลากันไปก่อนสวัสดีทุกคนค่ะขอบคุณเจนัมากๆเลยนะคะวันนี้ที่แวะมาสวัสดีค่ะ
อ่า ครับ ครับ ได้ครับ คร บขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ